ผมบอกเลยว่าโอกาสที่จะได้มากกว่าเสียนะครับนะโอกาสที่จะเสียมากกว่าได้ดินะครับพูดผิดนะฮะ โอ้โหหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหรอโอ้โหมาอีกครับนั่นแหละครับหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหรออุ้ยมาอีกไหม นะครับผม สี่พันสี่ร้อยสี่สิบบาทครับแล้วนอน สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กันในหน้าเกมนี้เลยนะครับ Way of the Qilin นะครับเกมวิถีแห่งกิเลนนั่นเองนะครับเพื่อนๆมาเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยแล้วกันนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้เตรียมงบเข้ามาที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมบอกเลยว่าเกมนี้นะต้อง bet ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะคือ bet bet ห้าสิบบาทเกมนี้คือแบบโหดจริงอะไรจริงนะครับน้อนนะก่อนอื่นเลยก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมนะคือเกมนี้นะครับมันเหมือนมันติดบั๊กอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะใน bet ห้าสิบเลยนะฮะผมน่ะเล่นมาทุกทุกรอบทุกรอบทุกรอบนะฮะ bet ห้าสิบคือ the best นะครับในเกมนี้มาเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะฮะ มาดูกัน นี่นะครับมาแล้วห้าบาท เอาดีนะครับร้อยสามสิบห้าบอกแล้วว่ามันคือ the best นะครับผม เออนะฮะมาอีกสามสิบครับไม่หมดไม่หมดเท่านี้นะครับผม scatter สามตัวซัดด้วยนะฮะ เอาแล้วเอาแล้วเอาอุ้ย เรียบร้อยนะครับ scatter ลงครับเพื่อนๆนี่นะครับบอกแล้วว่า bet ห้าสิบเว็บนี้เกมนี้ด้วยนะครับมันคือ the best นะครับนะ โอ้โหนะครับสิบเอ็ด free spin นะครับคูณขึ้นทีละสองนะครับเพื่อน โอ้ยมาครับบวก free spin เพิ่มมาอีกหนึ่งนะฮะ bet ห้าสิบจ้านะครับผมบอกเลยนะฮะใครจะเล่นเข้าไปลองเล่นกันได้เลยนะครับผมไม่ได้ว่ากันนะครับผมนะไปเล่นกันได้เลยนะครับ โอเคสิบบาทไปนะครับผม ลุยหน่อยนะ ลุยหน่อยเพื่อก เอาหน่อยนะพวกเอาหน่อยนะพวกโอ้ยสองร้อยเจ็ดสิบบาท มาอีกครับสองร้อยเจ็ดสิบบาท โอ้โหมาอีกเก้าสิบบาทนั่นเลยครับสี่ร้อยห้าสิบบาท โอ้กำไรแล้วนะครับผมจบนี้ผมเลิกได้เลยนะเนี่ยเออ นะครับอยู่ที่ว่าผมจะพอใจหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่า ได้แค่พันเดียวผมไม่ผมว่ามันไม่คุ้มอ่ะอืม นะครับทุนหนึ่งร้อยบาทได้พันเดียวไม่คุ้มอ่ะสำหรับผมนะแต่ว่าสำหรับคนอื่นนะครับผมก็แนะนำว่าถอนดีกว่านะครับถ้าได้ขนาดนี้แล้วนะครับเพื่อนๆนะอย่าเล่นต่อเลยนะครับถ้าเล่นต่อนะครับผมบอกเลยว่าโอกาสที่จะได้มากกว่าเสียนะครับนะโอกาสที่จะเสียมากกว่าได้ดินะครับพูดผิดนะฮะ โอ้โหหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหรอโอ้โหมาอีกครับนั่นแหละครับหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหรออุ้ยมาอีกไหม นะครับผม สี่พันสี่ร้อยสี่สิบบาทครับแล้วนอนเฮ้ย เฮ้ยแป๊บแป๊บนะครับคูณยี่สิบเอ็ดแล้วอ่ะ เฮ้ยแป๊บแป๊บคูณยี่สิบเอ็ดอ่ะเฮ้ยอะไรครับเนี่ย โอ้ยมาเลยครับสองร้อยสิบบาท อุ้ยมาอีกนั่นแหละครับสี่ร้อยห้าสิบเก้ามาอีกไหมอ่ะ อือหือเบาๆไปก่อนนะจ๊ะ นะครับเบาๆไปก่อนนะครับทุกคน เอาหน่อยนะทุกคนนะเอาหน่อยนะเอาหน่อยนะเอาหน่อยนะเพื่อนนะ เอาหน่อยนะเพื่อน เออเอาหน่อยนะเพื่อนโอ้ยหกร้อยยี่สิบห้าบาทโอ้โหดอกนี้เต็มแผงมาดิครับ สามพันหกร้อยสี่สิบห้า เต็มแผงแน่นอนโอ้โห นั่นแหละครับ เก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทอุ้ยเรือใบ โอ้ยมาอีกนั่นแหละครับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ มาอีกไหม มาอีกไหมโอ้โห นะครับเพื่อนๆ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดสิบ บาทนะครับนั่นนอน อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหนะครับสุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจ้านะครับผมนะจบไปที่ สองหมื่นหนึ่งพัน ยี่สิบห้า บาทครับนอนๆ นะครับโอเค ผมว่านะครับ นะผมว่านะครับ ผมว่าผมว่าผมเลิกดีไหมนะฮะ คือทุนหนึ่งร้อยบวกมา สองหมื่นหนึ่งพัน แล้วว่านะครับผมได้กำไรกันแล้วนะครับถ้าเล่นต่อนะครับผมกลัวจะเสียอยู่เหมือนกันนะ นะครับเพื่อนๆคิดว่าไง ผมคิดว่าน่าจะเลิกดีที่สุดเนาะนะครับใครที่สนใจนะครับอยากมาเล่นเว็บเดียวกันกับผมนะครับก็อย่าลืมนะกดลิงก์ด้านล่างนะครับเข้ามาสมัครกันได้เลยนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมว่านะผมขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับหากใครนะฮะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ครับกด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับนะสำหรับวันนี้ขอตัวไปเลยแล้วกันนะครับ See you soon นะครับอย่าลืมไปแล้วนะครับผมนะจะไป
Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit.